เออ จัดไป ยาย ยาย ยาย
โอ้โห ที่จมูกแบบยากเนาะ
นี่แหละคนมางูมันนอนแมน มันกระโดดกินเหยื่อนะ โอ้ มันอยู่ไกลมันจะกินเนาะ
เดี๋ยว
ลุกนั่ง ลุกนั่ง
มันก็จุ่ม
มันจะไปไหน
ไปทางผมหมดแล้วคุณ
เรื่อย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  พูดถึงหอดมุมเลย
อีกแค่ 2 เดือนนะนี่ อีกแค่ 2 เดือนเก็บได้แล้วนี่
งั้นเบิ่งซุ่มปล่อยชุดแรก
นั่นไง ตัวเบ้อเร่อเลยนะ ตัวเบ้อเร่อเลยขึ้นมานะ นั่นนะ ตัวเบ้อเร่อเลยนะ
น้ำขึ้นบ่พอ มันตัวใหญ่ขึ้นมาเลย
ไปแล้วหัว